อาวิเคตจิตาบริตังวนานโต สักเค กาเมจะรูเปกิริสิคลาตเตจันตลิเก วิมา เน ทีเปละเทจะคาเมตลุวนาคหะเนเคหะวันทุมอิเข เต ภุมมาจายันโตเทวาชลาทาลวิสเม ยะขะคันทัพนา หา ติทันตาสันติเกยังมุนิ วรวัจนังสาทโวเม สุนันโต ธัมมัสสวนกาโลอะยามภะทันตาธัมมัสสวนกาโลอะยามภะทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยามภะทันตาบอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐานเอา ขอให้มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวันนาสุขะพละหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดวัสเนียดจันไรเองสาธุสาธุสาธุ ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่จน รวยไม่รวย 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 พรุ่งนี้ถูกแล้วไม่ถูกรวยหรือไม่รวย ดีหรือไม่ดี นะเปิด มหาเปิด นะเบิกมหาเบิก นะบัดนี้ข้าพเจ้าจะขอเบิกองค์พระบรมครูบาอาจารย์ ทั้งสิบสองพรรษา ที่สิงสถิตอยู่ใน อรหันตโลกในพรหมโลกในเทวโลกในหิมโลก ในมนุษย์โลกในยมโลกในมารโลกที่สิงสถิตอยู่ในสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นเบื้องบาดาลยี่สิบเอ็ด ในพระธรณีที่สิงสถิตอยู่ในจตุรทิศอัฏฐทิศสะ ที่สิงสถิตอยู่ ในดินน้ำลมไฟอากาศสถานที่สิงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ที่สิงสถิตอยู่ในเคหสถานที่อยู่ที่อาศัยของบรรดาท่านทั้งหลาย บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอ จังหวัดนึกอธิษฐานเอา ขอให้มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวันนาสุขะพละหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดวัสเนียดจะไลเอง สาธุสาธุสาธุไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนไม่จน รวยไม่รวย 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 พึ่งนี้ถูกและไม่ถูก รวยและไม่รวย ดีหรือไม่ดี เพื่ออำนาจบารมีของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายและสัพพวิญญาณทั้งหลาย เทวดาประจำตัวเจ้ากรรมนายเวรประจำตัวเทวดาประจำที่อยู่ที่อาศัยเทวดาประจำที่ทำมาหากิน ญาติฝั่งพ่อญาติฝั่งแม่ญาติฝั่งผัวญาติฝั่งเมียแม่ยานางเรือแม่ยานางรถยนต์แม่นางรถไฟแม่นางเครื่องบิน จงมา เปิดทิศเปิดทางเปิดแสงสว่างเปิดบารมีเปิดธาตุทั้งสี่เปิดขันธ์ทั้งห้า เปิดทวารทั้งเก้า เปิดอาการสามสิบสามประการ เชิญ พ่อท้าววิรันดูพ่อท้าวปนาโสนพ่อท้าวเวสสุวรรณสุริยะจันทราพระราหู พิเภก พระพิราบป่าพระพิราบของเมืองพระพิราบทรงเครื่องพิเภกพ่อท้าวมหาพรหมศักดิ์สิทธิ์พระพิฆเนศศักดิ์สิทธิ์จงมา เปิดทิศเปิดทางเปิดแสงสว่างเปิดพระบารมี เปิดธาตุทั้งสี่เปิดขันธ์ทั้งห้าเปิดทวารทั้งเก้าเปิดอาการสามสิบสองประการเปิดมงคลสามสิบแปดประการพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะ เปิดงาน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 เปิดเงิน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 เปิดทองเปิดทอง โชคลาภวาสนาโชคลาภวาสนาเปิดกระเป๋ารับทรัพย์เปิดกระเป๋ารับทรัพย์เปิดกระเป๋ารับทรัพย์ประสิทธิประสิทธิประสิทธิ ประทานพรบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐานเอา สาธุสาธุสาธุไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนไม่จน รวยไม่รวย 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 พรุ่งนี้ถูกและไม่ถูกรวยหรือไม่รวยดีหรือไม่ดีขอให้มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวันนาสุขะบลาหมดขอหมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดวัฒเนียดจันไรเองบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐานเอา สาธุสาธุสาธุไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนไม่จน รวยไม่รวย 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 พรุ่งนี้ถูกและไม่ถูกรวยหรือไม่รวย ดีหรือไม่ดีขอให้มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวันนาสุขะบลาหมดขอหมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดวัฒเนียดจันไรเองสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆา นุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ด้วยอำนาจบารมี ของพระแก้วพระการพ่อปู่แม่ย่าพ่อท้าววิรันบูพ่อท้าวพนาโสมพ่อท้าวเวสสุวรรณ
สาธุสาธุนะฮะผู้ชมให้มีโชคมีลาภร่ำรวยทุกคน
สุริยะจันทราพระราหู พระพิราบป่าพระพิราบทองเมืองพระพิราบทรงเครื่องพิเภก พ่อท้าวมหาพรหมศักดิ์สิทธิ์พระพิฆเนศศักดิ์สิทธิ์จงมาปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยเคาะนอกเคาะในเคาะวันเคาะเดือนเคาะปีเคาะหลายๆออกไปหายไป เคาะหลายๆออกไปหายไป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  คงไว้แต่สิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นมงคลมหามงคล ให้พระมาคุ้มครองเทวดารักษาแคล้วคลาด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 ตลอดปลอดภัยตลอดปลอดภัยตลอดปลอดภัย ค้าขายดีมีกำไรไม่ขาดทุนรวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวยพรุ่งนี้ถูกหรือไม่ถูกรวยหรือไม่รวยดีหรือไม่ดี สาธุ เดี๋ยวเรา สองแถวเนี่ยเนาะแล้วก็ยืนขึ้นเนาะแล้วก็สลับกันเป็นแถวเดียว ยืนขึ้นเนาะแล้วพวงมาลัยสองพวงเนาะพวงหนึ่งก็เอ่อพวงพวงแดงแดงแดงเนาะ ก็คล้องได้คล้องพระเอ่อคล้องพระเท้าเอ่อคล้อง พระพิฆเนศก่อนนะครับแล้วก็เดินไปด้านนู้นเนาะ แล้วก็ เอาพวงเออเอาพวงแดงคล้องพระพิฆเนศเนาะแล้วก็เดินไปซอกโน้นเนาะ แล้วก็เอาสตังค์ไปใส่มือ แล้วก็หยิบตังค์ในพานไปคนละใบเนาะไอ้คนไหนทำยี่สิบห้าสิบก็ไม่ว่ากันไม่ทำก็ไม่ว่ากันนะ ถ้าคนไหนทำร้อยอ่ะรับของดีไปด้วยเนาะเออเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะช่วยกันค่อยๆเดินลุก ถ้าคนสูงของนี่ถ้าเตี้ยของด้านโน้น ค่อยๆเดินเตะ เอา ถ้าถ้ามันสูงก็องค์บนถ้ามันเตี้ยถ้าเรามันไม่ไหวก็องค์เตี้ย
นี่เป็นเลขธูปนะที่จุดนะใช้สุดท้ายครับ
เอามือไปแตะเอามือไปแตะ เอาศีรษะแตะที่สังเนาะเอามือจับสังแล้วก็เอาศีรษะแตะที่สังคนสูงสูงอ่ะ
ธูป ผมยังมองไม่เห็น
หยิบไปใบเอาขี้ขี้ตังยัง ขี้ตังใส่พานไปเลย เออเขาหยิบเอง เอาตะตังใส่ที่สังนะเอาตังใส่ที่สังแล้วยี่สิบบาทก็เสียบไปที่สังอ่ะใต้สังมันจะมีที่เสียบอยู่ เราศีรษะแตะที่ถ้าคนสูงก็เอาศีรษะแตะที่สัง แตะที่สังหลบหลบมันหน่อยเออ เอามือจับสังแล้วเอาศีรษะแตะไหวก็เอา เอาตะตังสอดไว้สอดไว้ที่สัง ตะตังโยมเนี่ยสอดไว้ที่สังใต้สังมันมีรูเห็นไหมเออ ค่อยๆเดินลูก ตั้งลงมางี้ตั้งพุ่งมาเลย เอาคนไหนร้อยก็เนาะ ค่อยๆครับเอาคล้องตรงไหนก็ได้ เอาด้านนี้ดูดูพวงมาลัยลูก
จะหมุนตรงนี้
มันเต็มก็เก็บสิมองซ้ายมองขวาหน่อยดี
จะหมุนจะหมุน จะหมุนจะหมุน มันจะหลุดไหม
รวยไม่รวย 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 ต้องขยันทำไหมนะ ขยันเยอะๆแดกไว้น้อยรวยอย่าเพลินจนอย่าขี้เกียจทำคนเดียวแดกไว้คนเหนื่อยจังเลย
เป็นพิธีเปิดโชครับทรัพย์นะนี่เขา เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะ
เอาที่เอามือจับสั่งแล้วศีรษะแตะคนไหนแตะได้ก็มือจับสั่งเอามือจับสั่งลูกเอามือทำศีรษะไม่ถึงก็มือจับสั่งแล้วอธิษฐาน
เห็นไหมมองเห็นไหม
เอามือ เออเอามือจับสั่ง มันมีอะไรเบื่อหลุมตีนไหมล่ะ เอามือจับสั่งถ้าศีรษะถึงก็ เออ เอาเอาตะตังใส่ไว้ที่สั่งอ่ะสั่งสั่ง สั่งก็คือสั่งสั่งเงินสั่งทองสั่งโชคสั่งลาภสั่ง เอาศีรษะแตะที่สั่ง ถ้าไม่นั่นก็ใช้มือจับอธิษฐานเอา เอามือจับอธิษฐานเอาเอามือแตะเอามือแตะที่สังก็ได้ รับน้ำอมฤตนี่น้ำอมฤตศักดิ์สิทธิ์เนาะ สังศักดิ์สิทธิ์เอามือแตะเอามือ ฝ่ามือแตะไว้ที่สัง ค่อยๆเนาะใจเย็นเนาะ ดูเก็บลองพวงมาลัยทางนี้มั้งดิเออมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังช่วยกันเนาะ เจ็บไข้ได้ป่วยก็นึกไป พ่อค้าแม่ค้าก็นึกไป รวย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 โชคดี
ใครจะซองแดงได้ด้านนี้นะครับซองแดงยังอยู่นะครับ
ทุกคนก็มีสิทธิเนาะหยิบเงินคนละใบละใบ เขาเรียกเงินขวัญถุง เงินต่ออายุเขาเรียกเงินต่อเงิน มาได้ไปก็พับพับใส่ไปก้นกระเป๋าก้นเก๊ะก้นตะกร้าเซฟสตังค์ วันดีคืนดีก็งัดขึ้นมาดู เลขอะไรเนาะ เลขอะไรเนาะ ไม่ถูกก็แดกอะ
ผู้ชมเห็นนะได้ผู้ที่ อยู่
ใครจะซองแดงยังมีอยู่นะครับด้านนี้นะครับซองแดงครับเชิญเลยครับ ร้อยบาทออกด้วยนะ
มันเป็นตัวยู พอพัดลมมันเป่าของ
ไม่กี่ใบไว้
เออ
ร้อยบาทนะครับเชิญเลยครับร้อยบาทแยกด้วยนะครับ
ตัวล่างไม่แจ่มอยู่เดียว
เอาซองแดงใช่ไหมซองแดงครับ โชคดีนะ อะไรแดงหรือว่า ซองแดงซองแดง นะ ใครเอาซองแดงได้ด้านนี้นะครับเหลือไม่กี่ซองครับเชิญเลยครับหนึ่งร้อยบาทครับ
ร้อนมากเลยทุกวัน
ซองแดงนะครับ
ได้จ้าได้จ้า
ศีรษะแตะ ถ้าแตะถึงก็แตะตรงนั้นใช้ฝ่ามือมือไหนที่มันหยิบเงินหยิบทอง แตะไปที่สัง เนาะ เอามือฝ่ามือ แตะไปที่สัง เรียกว่ามงคลสูงสุดนะ สั่งสั่งเงินสั่งทอง สั่งสั่งสั่งให้เมียทำอะไรสั่งให้ผัวทำอะไร ฮะ ตอบเลยโอ้โอเค อารมณ์มันค้างเนาะ ตอบเลย
ดีนะไปดูได้ทุกนะ
โอ้ขอบใจ โชคดีเนาะ
ใครอยากซองด้านนี้ได้ก็ทำหนึ่งร้อยบาทบอกด้วยนะครับมีของนี้ให้นะหนึ่งร้อยบาทนะครับเดี๋ยวไปวางที่สั่งนะเดี๋ยวขอบคุณมากโชคดีนะครับเดี๋ยวไปวางที่สั่งนะ
ในดินดิ
หนึ่งร้อยไปวางที่สั่งนะครับ
ซื้อในเว็บนะ
ขอบคุณมากครับหนึ่งร้อยบาทบอกด้วยนะหนึ่งร้อยบาท
แนะนำจริง
โชคดีเนาะน้อง
วัดเนี่ย
กูอย่างนี้นะกูคนดีนะ สองเลย
ดีครับว่าไง
ให้ครอบครัวมีความสุขอ่ะ นี่เยอะ นี่ครับเอาอะไรที่เราจะตาม
ตามเลยครับ
ตายหาลูกก่อน ญาติ เอาเอามันนี่ไงพ่อแม่อยู่ก็หายพ่อแม่แก่ผัวเมียอยู่ก็หายผัวเมียแก่ลูกก็หายใช่ไหมนี่ไหม ใช้หนี้กันตลอดใช่ป่ะ ใช่ไหมเอาจริงป่ะแต่ที่ญาติฟังเมียอีกญาติฟังผัว ญาติฟังเมียต้องไปก่อนนะญาติฟังผัวรอไปก่อน เอาเอาลูกทำอะไรลูกเอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เอา เดี๋ยวกลับไปทำบุญกันผมไม่เอาผมไม่เอาตังค์ผมไม่เอาตังค์ ใส่โน่นใส่
ใส่ด้านนี้เดี๋ยวน้องใส่
โชคดีครับโอ้ยโชคดีแล้วเนาะ โชคดี ยาวเปลี่ยนแล้วไม่เหรอ
ท่านผู้ชมที่เห็นเลขนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นเลขอะไรกับเลขอะไรแต่ว่าอ้าวทำไม
เปลี่ยนแล้วไม่ใช่เหรอ เปลี่ยนยัง ว่าวันนี้ก็ขึ้นไปด่าด่าด่ายังไม่เปลี่ยนอีกเหรอ
เอ็นมาทางนี้ด้วยฮะ โอ้มองเห็นสองตัว
ว่างป่ะวะวันนี้ไปโรงพยาบาลนะ
มองเห็นสองตัว
ไปไปไปโรงพยาบาลมา ไอ้บุญว่างป่ะ ไปโรงพยาบาลพระเจ้าตาก เปิดภาพหน่อย
พระเจ้าตาก ตากสินนะ
กูจะไปทำสร้างพระ
ไม่
สร้าง
ตากสินใช่ไหมหลวงพ่อ
ใช่ตักสิพระเจ้าตากเอ้ยโรงเนี่ยโรงพยาบาลอะไรวะเรียกอะไรเออ โรงพยาบาลอะไร ว่าตอนว่าว่าว่าตอนเที่ยงบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองโมงตอนเป็นธงชัยเสก ช่วยหาเงิน
โรงพยาบาลตากสิน
สร้างสร้างพระเจ้าตาก หาเงินช่วยสร้างโรงพยาบาลกูไปช่วยเขาเนี่ย
ดีดี แค่ดีดีหลวงพ่อ
ไอ้ห่าเราก็บอกสาธุมันสร้างโน่นสร้างนี่ ตากสินนะ
ครับ
พระเจ้าตากอ่ะ ไอ้ไอ้แล้วใช่ไหมอยู่แถวไหนกูกูเรียกไม่ถูก
ของศาล
ไม่รู้เรียก
เปิดเปิด จี พี เอส ด้วยดิ
โรงพยาบาลเจ้าตากเหรอ
เออ
อันนั้นหลวงพ่อ
เออใช่ไหมตรงไหนวะ กูเรียกไม่ถูกแต่มันคงจะมึงจะไปถึงนู่นก็ประมาณเที่ยง
เที่ยงใช่ไหม
บ่ายโมงบ่ายสองโมงไปไปไปถึงก่อนบ่ายโมงแล้วกัน ก็จะไปเจ๊บ้างมาเหรอ
ไปไปได้ไปได้
ไปก่อนบ่ายโมงแล้ว พอพามจะบวงสรวงแล้วจะปลุกเสกบ่ายสองโมง
อ๋อ
ช่วย
ครับ
ช่วยหาเงินนะสร้างโรงพยาบาล
ได้ได้ได้ ครับผม
ทำเหรียญพระเจ้าตาก
โมครับ ได้
ส่วนหนึ่งก็มาวัดสว่างส่วนหนึ่งก็ไปนู่น
ได้ได้
ส่วนหนึ่ง
ครับ
สร้างโรงพยาบาลมั้งหา
ครับดีครับโรงพยาบาลเนี่ยดีที่สุดเลย
ฮะ ฮะ
เจ็บป่วยก็ไปโรงพยาบาลนะฮะ
เออเออ
จัดการให้ทีนะ
โรงพยาบาลเออ
พรุ่งนี้วันอะไรวะ
เออเรียกไม่ถูกกูเรียกไม่ถูกเรียกต้องทำเรียกอะไรก็เรียกเรียกว่า
เออดีมาก
ตรงไหนเรียกไม่ถูก
ไปไหนอาจารย์
พรุ่งนี้ไปโรงพยาบาลเนี้ย
โรงพยาบาลตากสิน
เออ
ก็วงเวียนใหญ่เลี้ยวขวา อยู่ด้านขวามือ
ไม่เป็นต้องให้คนขับรถพาไป
อ๋อนึกว่าอาจารย์ขับไปเอง
ไม่เป็นเดิน
อาจารย์เตรียมมาลูกสาวหน่อยอาจารย์กรุณ
ไหน ไหนอย่างอันนี้
ไปไป ไปไป
โอ้
ไป
เหรอ
ไปยี่สิบใบ ใบ
ไปเข้าไป
ใบเดียว ใบเดียว